สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการ ตีบวกใจแลกใจใน อี พี ที่สี่นะครับผม วันนี้เราจะมาตีเซนเติร์กกันนะครับ วันนี้เราจะตีเซนเติร์กบวกหกโดยใช้ห้าบวกสามนะครับผม นี่เลย ราคาหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับ อย่างแพง แต้มไม่ใช้ด้วยนะฮะ ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้โหดมาก สามารถ โอ้โห โหดพอๆกับฟาร์นันโดตอเรสเลยนะฮะ มา ตีเลย ผมจะชนหกทีนะฮะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เซนเติร์กบวกหกจะติดหรือเปล่า ติดเถอะ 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 โอ้โห แหกนะฮะ โอ้โห อย่างแพง โอ้ กู้คืนได้บวกสาม โอ้โห อย่างน้อยบวกห้าหน่อยดิ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกด ซับสไครบ์ ติดตามคลิปใหม่ๆได้ในช anel นี้ฮะ สวัสดีครับ